สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่องของอะตอมและตารางธาตุนะครับ ซึ่งเป็นวิชาเคมีม.4 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับในเรื่องของอะตอมและตารางธาตุเนี่ยสิ่งแรกที่น้องจะต้องเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับคำว่าอะตอมกันก่อนนะครับ อะตอมเนี่ยคืออนุภาคที่เล็กที่สุดของสารแต่ละชนิดนะครับ ที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกนะครับ นอกจากนี้นะครับอะตอมเนี่ยไม่สามารถทำให้สูญหายหรือทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้นะครับ และอันนี้สำคัญนะครับอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับ จะมีสมบัติเหมือนกันนะครับ และมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของโครงสร้างอะตอมครับได้มีการค้นพบและมีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ โดยแบบจำลองอะตอมแบบแรกเลยก็คือแบบจำลองอะตอมของดาลตันนะครับ ซึ่งเป็นตามรูปนี้นะครับ ทีนี้ดาลตันได้ให้คำนิยามของอะตอมไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่าอะตอมนะครับมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ มีขนาดเล็กและไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกนะครับ อันนี้คือแบบที่พื้นฐานที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปครับ เทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ก็มีแบบจำลองอะตอมแบบที่ 2 เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นตามรูปนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับ ทีนี้ทอมสันได้ให้คำนิยามของอะตอมไว้อย่างนี้ครับ อะตอมเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ ประกอบด้วยโปรตอนนะฮะ ซึ่งมีประจุเป็นบวก และอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบนะครับ กระจายอยู่ทั่วไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ และในอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ จะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ ต่อมาครับได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ได้ค้นพบแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ครับ ซึ่งเป็นตามรูปที่น้องเห็นนะครับ ทีนี้รัตเทอร์ฟอร์ดครับก็ได้ให้คำนิยามของอะตอมไว้ว่าอะตอมนะครับประกอบด้วยโปรตอน ซึ่งรวมกันเป็นนิวเคลียสอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็นิวเคลียสเนี่ยครับมีขนาดเล็กมากนะครับ มีมวลมาก แล้วก็มีประจุเป็นบวกนะครับ ส่วนอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบเนี่ย จะวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนะครับ ส่วนแบบจำลองอะตอมแบบสุดท้ายที่ว่าทุกวันนี้ยังมีการใช้กันอยู่ก็คือแบบจำลองอะตอมของโบนะครับ แบบจำลองอะตอมของโบนะครับ ได้ให้คำนิยามอย่างนี้ครับว่าอะตอมเนี่ยประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนนะครับ รวมกันเป็นนิวเคลียสอยู่ตรงกลางนะครับ และมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่ในวงโคจรที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสนะครับ เป็นชั้นๆ หรือเป็นระดับพลังงานนะครับ ซึ่งแต่ละระดับพลังงานเนี่ยจะมีค่าพลังงานที่เป็นค่าเฉพาะค่าเดียวนะครับ ส่วนแบบจำลองอะตอมแบบสุดท้ายคือแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกนะครับ ซึ่งเขาให้คำนิยามอย่างนี้ครับว่าอะตอมเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสนะครับ บริเวณกลุ่มหมอกที่เป็นหมอกทึบๆเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่มีกลุ่มหมอกจางนะครับ ในที่นี้พี่ไม่ได้นำรูปมาให้ดูนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้เห็นวิวัฒนาการของโครงสร้างอะตอมนะครับ ตัวสิ่งต่อมาที่เราต้องเรียนกันคือเรื่องของเลขมวลและเลขอะตอมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเลขมวลและเลขอะตอมนะครับ อย่างแรกเลยพี่อยากให้น้องได้รู้จักครับคำว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ ซึ่งเป็นไปตามลูกศรที่เป็นไปตามรูปที่น้องเห็นนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ X นะครับ แล้วก็มีตัวห้อยคือตัว Z นะครับ แล้วก็ตัวยกคือตัว A นะครับ X คือสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ แล้วก็ A คือเลขมวลนะครับ ซึ่งเลขมวลเนี่ยคือจำนวนของโปรตอนบวกจำนวนของนิวตรอน อันนี้ต้องจำนะครับ เลขมวลนะครับ หรือเลขที่อยู่ข้างบนเนี่ยคือจำนวนโปรตอนบวกจำนวนนิวตรอนนะครับ ส่วนตัว Z นะครับ หรือตัวห้อยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ มันคือเลขอะตอม ซึ่งเลขอะตอมเนี่ยคือจำนวนของโปรตอนนะครับ และถ้า ธาตุนั้นๆนะครับ มีประจุเป็นกลางนะครับ หรือประจุเป็นศูนย์เนี่ยจำนวนโปรตอนจะต้องเท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอนเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่มีอะตอมของธาตุลิเธียมนะครับ โดยที่เลขอะตอมคือ3นะครับ และเลขมวลคือ 7 จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์อันนี้เนี่ยทำให้เราได้ทราบว่าจำนวนโปรตอนเท่ากับ3ถูกไหมครับ เพราะว่าเลขอะตอมเท่ากับ3 ต่อมาคือลิเธียมเนี่ยมีประจุเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าจำนวนโปรตอนเท่ากับ3 ก็จะต้องเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนด้วยนะครับ ซึ่งเท่ากับ 3 นั่นเอง ส่วนจำนวนนิวตรอนวิธีการหาก็คือเอาเลขมวลนะครับ ลบกับเลขอะตอม หรือเอาเลขข้างบนลบกับเลขข้างล่างนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจำนวนนิวตรอนจะเท่ากับ7ลบ3โอเคนะครับ ซึ่งเท่ากับ4นะครับ ทีนี้ ธาตุนะครับสามารถ มีประจุเป็นกลางก็ได้นะครับ มีประจุเป็นบวก และก็ประจุเป็นลบได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ความหมายของมันคืออะไรนะครับ ดูที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านขวานะครับ ในกรณีที่ธาตุเนี่ยมีประจุเป็นกลางทางไฟฟ้า หรือประจุรวมเป็นศูนย์เนี่ยจำนวนโปรตอนจะเท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอน ตามนี้ทันนะครับ ในกรณีที่ธาตุมีประจุเป็นบวก ประจุรวมเป็นบวกนั่นเองนะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าจำนวนโปรตอนมันมากกว่าจำนวนของอิเล็กตรอนโอเคนะครับ ส่วนในกรณีที่ธาตุมีประจุเป็นลบ ประจุรวมเป็นลบนั่นเองนะครับจำนวนโปรตอนจะต้องน้อยกว่าจำนวนของอิเล็กตรอนนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่มีอะตอมของธาตุแคลเซียมนะครับ ซึ่งมีเลขอะตอมคือ 20 แล้วก็เลขมวลคือ 40 นะครับ แล้วก็มีประจุเป็นบวก2มาดูอย่างแรกก่อนครับจำนวนโปรตอนคือเลขอะตอมถูกไหมครับ ซึ่งเลขอะตอมคือ 20 ดังนั้นจำนวนโปรตอนเท่ากับ 20 นะครับ ส่วนจำนวนนิวตรอนนะครับจำนวนโปรตอนจำนวนนิวตรอนง่ายๆครับ ก็คือเอา เลขมวลลบเลขอะตอมนะครับ ซึ่งเท่ากับ 40 ลบ 20 มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ ทีนี้ ถ้าน้องสังเกตให้ดีเนี่ยแคลเซียมเนี่ยมีประจุเป็นบวก 2 ถูกไหมครับ ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ จะต้องน้อยกว่าจำนวนของโปรตอนนะครับ น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า 2 นั่นเอง ถูกไหมครับ ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 20 ลบ 2 นะครับ เท่ากับ 18 พอเห็นภาพนะครับ ทีนี้แล้วถ้าในกรณีที่ธาตุมีประจุเป็นลบล่ะครับมาดูตัวอย่างกันครับพี่มีอะตอมของธาตุออกซิเจนนะครับซึ่งมีประจุเป็นลบ2นะครับโดยที่เลขอะตอมคือ8และเลขมวลคือ16จำนวนโปรตอนเท่ากับ8เลยนะครับเพราะว่าเลขอะตอมเท่ากับ8ส่วนจำนวนนิวตรอนเหมือนเดิมครับเอาเลขข้างบนลบเลขข้างล่างนะครับหรือเอาเลขมวลลบเลขอะตอมนะครับซึ่งก็คือ16ลบ8เท่ากับ8นะครับทีนี้ออกซิเจนในที่นี้ของเราเนี่ยมีประจุเป็นลบ ซึ่งหมายความว่าไงครับหมายความว่าจำนวนโปรตอนจะต้องน้อยกว่าจำนวนอิเล็กตรอนทันนะฮะดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ8บวกกับอีก2นะครับเท่ากับ10ทันนะครับได้นะครับ หลังจากที่เรารู้เรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์รู้จักเลขอะตอมและเลขมวลแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาลัยกันนะครับข้อแรกครับถ้าสามารถดึงโปรตอนจากธาตุฟอสฟอรัสออกได้2ตัวนะครับและดึงเอาอิเล็กตรอนออกได้5ตัวนะครับถามว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับซึ่งมีตัวเลือกตามนี้นะฮะ ลองมานั่งคิดกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยครับถ้าเราไปเปิดดูในตารางธาตุนะครับธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับ15นะครับซึ่งเลขอะตอมเท่ากับ15อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่ามันหมายถึงจำนวนโปรตอนถูกไหมครับทีนี้ฟอสฟอรัสเนี่ยตามโจทย์เนี่ย มีประจุเป็นกลางทางไฟฟ้า นะครับดังนั้นจำนวนโปรตอนก็จะเท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอนซึ่งเท่ากับ15ตัว โอเคนะครับทีนี้ ถ้าเราดึงโปรตอนออกมา2ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราจะเหลือโปรตอนคือ15ลบ2เท่ากับ13ตัว ถูกไหมครับ ทีนี้โจทย์บอกต่อครับว่าดึงอิเล็กตรอนออกมาอีก5ตัวนะครับเดิมเรามีอิเล็กตรอนอยู่15นะครับแล้วเราดึงอิเล็กตรอนออกมาอีก5ตัวดังนั้นเราจะเหลืออิเล็กตรอนอยู่10ตัว ตามพี่ทันนะครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ3ครับมันคืออะตอมของอลูมิเนียม3บวกนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาลัยจริงๆนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ข้อ2ครับสัญลักษณ์ของธาตุที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ91และมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ140คือข้อใดนะครับโดยที่มี choice ตามนี้ครับลองทำกันดูนะครับ เรามาดูเฉลยกันนะครับ อย่างแรกเลยครับโจทย์บอกมาว่าจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ91ถูกไหมครับทีนี้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนโปรตอน โอเคนะครับดังนั้นมันเท่ากับ91 91คือจำนวนโปรตอนเนี่ยมันคือเลขอะตอมเลย ทีนี้เลขอะตอมอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะครับจำได้ไหมครับ เลขอะตอมต้องอยู่ข้างล่างถูกไหมครับดังนั้นพี่ตัด choice ข้อ1ทิ้งตัด choice ข้อ4ทิ้งแล้วเหลือ choice ข้อ2กับข้อ3นะครับทีนี้ เลขข้างบนคือเลขมวลถูกไหมครับซึ่งเลขมวลเนี่ยมันคือจำนวนโปรตอนบวกจำนวนนิวตรอนถูกไหมครับทีนี้จำนวนนิวตรอนโจทย์บอกมาว่าเป็น140แล้วถ้าพี่เอาไปบวกกับจำนวนโปรตอนซึ่งหาไว้ก่อนนะนี่คือ91เราจะได้ว่าเลขมวลของเราคือ231ตามพี่ทันนะครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ3ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ เราเหลืออีกเรื่องหนึ่งใน EP นี้นะครับที่เราต้องพูดกันคือเรื่องของไอโซโทป ไอโซโทน ไอโซบาร์ และไอโซอิเล็กทรอนิกนะครับ ซึ่งเหมือนกันครับ บางครั้งมีการออกข้อสอบในเรื่องของส่วนนี้เหมือนกันนะครับมาดูทีละคำครับ ไอโซโทปนะครับคืออะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ตรงสีแดงคือส่วนสำคัญนะครับที่น้องต้องจำนะครับอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับและมีเลขอะตอมเท่ากันเลขอะตอมเท่ากันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจำนวนโปรตอนจะต้องเท่ากัน และมีเลขมวลต่างกันนะครับตามตัวอย่างที่น้องเห็นเนี่ยจะเป็นอะตอมของธาตุนีออนนะครับถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยเลขอะตอมเท่ากันคือ10แต่เลขมวลจะเป็น20 21และ22ตามลำดับนะครับอันนี้คือตัวอย่างของไอโซโทปทีนี้มาดูคำต่อมาคือไอโซโทนครับไอโซโทนเนี่ยคืออะตอมของธาตุชนิด ที่ต่างกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยไอโซโทปเนี่ยจะเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน แต่ถ้าเป็นไอโซโทนเนี่ยจะเป็นอะตอมของธาตุต่างชนิดกันนะครับและมีเลขอะตอมไม่เท่ากันแต่สิ่งที่เท่ากันจะเป็นอะไรครับจะเป็นจำนวนนิวตรอนนะครับมาดูตัวอย่างเช่นโพแทสเซียม19 39แล้วก็แคลเซียม20 40นะครับถ้าน้องเอาเลขมวลลบเลขอะตอมเนี่ยซึ่งคือจำนวนนิวตรอนเนี่ย ธาตุทั้ง2ตัวจะมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ20นะครับอันนี้คือคำที่2คือไอโซโทนนะครับคำที่3คือไอโซบาร์ครับไอโซบาร์เนี่ยก็เป็นอะตอมของธาตุที่ต่างชนิดกันนะครับแต่มีเลขมวลเท่ากันครับตัวอย่างเช่นคาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยถ้าน้องสังเกตที่ดีครับเลขข้างบนหรือเลขมวลเนี่ยจะเท่ากับ14นะครับส่วนคำสุดท้ายครับคือไอโซอิเล็กทรอนิกนะครับไอโซอิเล็กทรอนิกเนี่ยคืออะตอมของธาตุต่างชนิดกันครับที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับทีนี้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันก็คือตัวอย่างเช่นนีออน กับฟลูออรีนเนี่ยนีออนมีจำนวนโปรตอนคือ10ถูกไหมครับแล้วตัวนีออนเนี่ยมีประจุเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับดังนั้นจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ10ในขณะที่ฟลูออรีนเนี่ยมีประจุเป็น-1ประจุเป็น-1หมายความว่ามีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าจำนวนโปรตอนอยู่1ถูกไหมครับทีนี้จำนวนโปรตอนเท่ากับ9ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนก็ต้องเป็น9บวก1เท่ากับ10นั่นเอง โอเคนะครับดังนั้น episode นี้เนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เลขมวลเลขอะตอมรวมไปถึงไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์และไอโซอิเล็กทรอนิกนะครับใน EP หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของตารางธาตุนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของสมบัติต่างๆนะครับก่อนจากครับในคลิปนี้พี่ รบกวนน้องๆนะครับฝากกด ติดตามนะครับช่อง YouTube Big Academy Channel นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ